ควัดก่อนควัดก่อนควัดหาหมองคุดก่อน
ให้ทายว่าควายนี่สิได้จักโต
สิบตัวพอไหม ถ้านับเบิ้งเด้อ
เริ่มการนับ
ควัดก้อนเลย เอาสายฟ้ามันก่อนวะ
จกเอาก็ได้วะดินอ่อนอยู่ สามสิบหอดวะ
บลู ชาวโต
สองสี่ห้า หก
จกครับจกจก
เจ็ดแปด
นี่นะครับ แล้วก็จกจก
เก้าสิบ สิบสอง สิบสาม สิบสี่สิบห้า สิบหก มืดเลย เจ็ดสิบแปดสิบเก้า
โอ้ยออกแล้วออกแล้ว
ยี่สิบ
เราใส่แล้วนะครับ โอ้เพิ่นเพิ่นเพิ่นมันตกลงข้างพุ่นแล้ว
เอานับไหม ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าหก ยี่สิบเจ็ด แปด เก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด
เกินคาดแล้วนะครับ
สามสิบสอง
เกินคาดแล้ว เกินอย่างที่เราคิดแล้วนะครับ
สามสิบสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามสิบเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบเอาไปเทก่อน
สี่สิบตัว
สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด
มาเอาผู้เดียวอยู่
เพิ่นย่างไปแล้วได้
สี่สิบแปด สี่สิบเก้า
สิเฮ็ดน้อยจ้ะวันนี้ คนเดียว
ครับจบไป มันดินอ่อนเนาะ
เดี๋ยวมึงกุดน้ำมัน
นั่นน่ะ น่ะ
ห้าสิบ
ห้าสิบตัว
ห้าสิบแล้วได้กวยนี่
ใช่เดี๋ยวนี้แค่นี้
อันน่ะพุ่นน่ะนู่นนี่นู่นนี่อยู่พุ่นน่ะ
ห้า สอง
โอ้
ขุดเลิกแท้
ห้าสิบสี่
หมดแล้วมีนี่
ห้าสิบสี่
น่าจะหมดชม
ห้าสิบหกบ่น้อยไปละสองตัวพุ่นน่ะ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 แจ้พุ่นน่ะเออเอาละ
เด้อ
ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า ตายตกดิ
ใช่แต่มันอยู่ในกระปุก
หกสิบ
นี่ อันนี้อีกถังหนึ่ง
หกสิบเลยเลย หมดแล้ววะ
โอ้แต่ตัวที่เอาน้ำกันกับ มาได้บ่สามสิบสามสิบยังจึงว่า
นั่นเด่นน่ะ
หกสิบสอง
ทอดอีหยังมันแซ่บ ทอดเสร็จแล้วก็ต้องมาคลุกรสดี มุนมะละมือ
นั่นน่ะ
หกสิบสาม
กินน้ำดีกว่า
หกสิบสี่
หกสิบสี่
เปิด นั่นน่ะ เด่นน่ะ
นั่นน่ะ โอ้เจ๊โห เออนะ
หกสิบห้า
ไม่ทันเห็นคนขุดอีก
หมด ห้านาทีได้หกสิบห้าตัว
โอ้โห